สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดพลังประชารัฐเปิดตัวหยอง ลูกหยีลงสมัครสส ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่พรรคพลังประชารัฐนายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังในฐานะเลขานุการพรรคพร้อมด้วยนายชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมในฐานะรองหัวหน้าพรรคนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานผู้อำนวยการพรรคแถลงเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสจำนวนสิบคนดังนี้หนึ่งนายจำลองช่วยรอดว่าที่ผู้สมัครสสนนทบุรีสองนายประทีปเลขาพันธ์ว่าที่ผู้สมัครสสตราดเขตหนึ่ง สามนายมานะชนะสิทธิ์ว่าที่ผู้สมัครสสจันทบุรีเขตสอง สี่นายแสนคมอานามพงศ์ว่าที่ผู้สมัครสสจันทบุรีเขตสาม ห้านายมติชนชูทัพทิมว่าที่ผู้สมัครสสฉะเชิงเทราเขตสาม หกจ่าเอกยศสิงห์เหลี่ยมเลิศว่าที่ผู้สมัครสสฉะเชิงเทราเขตสี่ เจ็ดนายสุรพงษ์นำชัยรุจิพงศ์ว่าที่ผู้สมัครสสชลบุรีเขตสาม แปดนายหฤทธิ์พลสมจิตนาว่าที่ผู้สมัครสสลพบุรีเขตสี่ เก้านายสรวิชากรเลขานุกิจว่าที่ผู้สมัครสสกระบี่เขตสอง สิบนายมานิตพรหมการีกุลว่าที่ผู้สมัครสสสมุทรปราการโดยมีรายชื่อที่น่าสนใจคือนายหฤทธิ์พลหรือหยอง ลูกหยีดาราตลกที่ลงสมัครสสในพื้นที่จังหวัดลพบุรีท่านผู้ชมครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ